อ่ะ ให้มันเย็นก่อน แซ่บ ฮอทดอกชุบแป้งทอด ชิ้นละ 2 ดอลจ้ะ 40 บาท 40 บาท อ๋อ นีน่าอยากจับโชว์ด้วยเหรอลูก ร้อน นีน่ากินเลยลูก กินนี่แหละกิน พาออกมาย่าง นีน่าก็สดชื่น กลับไปก็นอนพอดี นอนโดนพร้อมจ้า คันได้ออกมา อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดหลาย เบิ่งแต่ทีวีแหน่ เปิดเพลงให้ฟังแหน่ นางก็สิเบื่อ เด็กน้อยกำลังอยากเรียนรู้นะจ้ะ อยากฮู้อยากเห็น อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ พามาอยู่กับธรรมชาตินี่ อู้ อากาศดี สดชื่น ค่ะ แม่กะย่างเส้นนี้ตั้งแต่บ่ทันได้ท้อง ตอนท้องก็มาย่างเส้นนี้ หลังคลอดก็มา โอ้ <laughs> sharing เหรอคะ Good girl มากินกับนีน่าไหมคะ โชว์สิลูก กินกับนีน่าไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> Your turn นีน่ากินเลยค่ะ อ่ะ แม่ก็กินอันนี้ โอ้ ไม่ได้เหรอคะ หลอกแม่ๆ เหรอคะ นีน่ากินเลย แม่กินอันเนี้ย อ๋อ กินกับนีน่าไหมคะ ลมพัดหน่อยๆ เสียงน้ำไหล เสียงนกฮ้อง บรรยากาศดี นั่งดีๆลูก แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ อืม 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 อันนี้เหรอคะ เอาไหม อืม อืม พอแล้วลูก นี่น่ากินค่ะ จ้า จ๋า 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 อ่ะ อันนี้แม่ห่อไว้ก่อน พี่ไหลกินตัวนั้นเห็นไปก่อน